เรื่องราวของดวงดาวชาวพิจิกในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนะคะเป็นช่วงที่ดาวลาภผล ย้ายภพเรือนนะคะรวมทั้งดาวพระเกตุมาทับลัคนาดังนั้นจึงมีความคืบหน้าเคลื่อนไหวกับเรื่องลาภผลมากเป็นพิเศษสำหรับชาวพิจิกนะคะจะมีมาจากทิศทางใดบ้างไปอัปเดตภาพรวมกันได้ในคลิปนะคะท่านใดลัคนาพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับดวงดาวนะคะมีการย้ายก็คือวันที่ 6 นะคะดาวพุธย้าย และวันที่ 9 ดาวพระเกตุย้ายนะคะสำหรับดาวพุธนะคะเป็นดาวตัวแทนเรื่องของลาภผลของชาวพิจิกนะคะในช่วงที่ผ่านมามีกำลังแรงเป็นมหาอุดนะแต่ไปเจอราหูคู่ศัตรูนะคะบรรยากาศของลาภผลชาวพิจิกก็เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากดาวพุธนะคะโคจรย้ายวันที่ 6 เข้าสู่ภพเรือนวินาศดาวพุธจะอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะคะที่เป็นเกษตรนะถือว่าเป็นคู่ 6-4 นะคะส่งผลดีกับเรื่องของลาภผลในเชิงลับๆกับชาวพิจิกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางไกลเรื่องต่างแดนต่างประเทศนะคะช่องทางการหาเงินส่วนตัวนะซึ่งทำลับๆอยู่คนเดียวไม่มีใครรู้นะคะ หรือดาวพุธนะเป็นดาวเรื่องของการสื่อสารนะช่วงนี้เมื่อไปอยู่ในภพเรือนเรื่องวินาศนะคะก็คือการติดต่อในเชิงทางไกลนะงานการประเภทต้องเดินทางหรืออะไรที่มาจากต่างจังหวัดต่างประเทศหรือมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องช่วงนี้ก็เกิดเป็นลาภผลนะคะ เป็นดาวคู่เสน่ห์นิยมด้วยนะช่วงนี้จึงมีเหตุนะคะเรื่องของการมีความสัมพันธ์ในเชิงลับๆก็ได้นะเช่นมีผู้สนับสนุนทางการเงินที่เป็นแหล่งหยิบยืมพึ่งพาพึ่งพิงได้นะหรือว่าเรื่องของการมีความลับก่อเกิดขึ้นในเชิงเรื่องของการเงินนะไม่ว่าจะเป็นเงินประเภทที่เป็นเชิงหนี้สินนะคะหรือว่าการก่อเกิด ข้อตกลงอะไรแปลกๆนะแล้วได้มาซึ่งการเงินก็เป็นได้นะคะ โดดเด่นดีขึ้นนะคะกับเรื่องงานการเงินทองที่มาจากทางออนไลน์ได้เช่นการพูดคุยซื้อขายไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันโดยตรงนะดังนั้นการทำอะไรของชาวพิจิกในช่วงนี้บางครั้งมันไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนนะแต่มันกลับมาเป็นเรื่องเงินทองที่เข้ามาแบบคาดไม่ถึงนะคะเป็นช่วงที่ดาวการงานยังคงอยู่ในภพลาภะนะคะถือว่า มีโชคจากเรื่องการงานภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบนะมีความโดดเด่นในเชิงเรื่องของการเป็นผู้นำนะหรืออยู่ในจังหวะที่คุณรับผิดชอบเป็นเสาหลักของบ้านของครัวเรือนนะหรืออะไรที่เป็นเชิง เกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรที่น่าเชื่อถือนะคะรับดาวศุกร์นะคะช่วงนี้เป็นเกษตรก็คือกำลังที่เสถียรนะชาวพิจิกนะคะอาจมีเรื่องของโชคลาภที่คาดไม่ถึงก็คือ บางครั้งไม่ได้คาดหวังนะหรือได้เงินแบบไม่ได้คาดคิดก็จะมีเข้ามานะคะในขณะเดียวกันวินาศก็คือเรื่องของรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะดังนั้นจะเป็นช่วงที่เวลาจ่ายเงินก็ปุบปับฉับพลันเวลาได้มาก็ปุบปับเช่นเดียวกันสำหรับดาวพระเกตุนะคะย้ายจากภพเรือนการเงินเข้าสู่การทับลัคนาช่วงนี้ก็จะส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะมีดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวตนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังที่มองไม่เห็นนะคะเรื่องการไปเกี่ยวข้องกับ แวดวงทางศาสนาอาจจะหมายถึงการไปทำบุญไหว้พระนะคะร่วมงานมงคลนะหรือว่ามีกิจกรรมทางการงานที่เกี่ยวข้องกับดาวพระเกตุก็คือเรื่อง งานธีมไทยๆนะคะอะไรที่เป็นเชิงเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามศาสนาวัตถุมงคลนะหรือช่วงนี้ การต่างประเทศโดดเด่นได้ด้วยเนื่องจากดาวพระเกตก็จะมีความหมายในเชิงไทยๆและในเชิงไฮเทคเทคโนโลยีและต่างประเทศนะคะใครที่การเงินการทองนะคะเกี่ยวข้องทำงานสัมพันธ์กับคู่ครองนะคะก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกันมากขึ้นอาจจะเป็นธุระปะปังร่วมมือร่วมใจหาเงินนะหรือมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องไปเกี่ยวข้องกันเยอะขึ้นนะคะที่ยังไม่มีคู่นะคะหมายถึงการไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะคู่ค้าคู่สัญญานะคะหรือว่าจะมีการไปกระตุ้นในเชิงการมีปฏิสัมพันธ์นะบางทีก็เป็นเชิงการงานการได้เกี่ยวข้องกับผู้มีความรู้นะหรือช่วงนี้จะมีเรื่องลูกค้าทางไกลนะคะอะไรที่เป็นเชิงคนแปลกๆเข้ามาได้เนื่องจากดาวพระเกตก็จะกระตุ้นให้คนเหล่านี้นะชักนำเรื่องเงินทองหรืองานการมาสู่ชาวพิจิกด้วยนะคะสำหรับดาวประจำตัวของชาวพิจิกคือดาวอังคารนะคะตอนนี้ยังคงอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะเป็นภพเรือนเรื่องความผันผวนเปลี่ยนแปลงปรับตัวค่อนข้างมากนะในช่วงถอยหลังไป1เดือนกว่าๆนะคะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะซึ่งถือว่าเป็นความหมายภพเรือนที่ ดีก็คือเรื่องความเจริญก้าวหน้านะความเปลี่ยนแปลงใดๆก็จะเข้าสู่จุดลงตัวนะคะหรือว่าชีวิตของชาวพิจิกนะก็จะมีเรื่องของช่องทางมีโอกาสใหม่ๆในเชิงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ดีขึ้นนะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะสำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนะคะดาวพุธซึ่งเคยเป็นศัตรูกับราหูนะส่งผลกับอุปสรรคทางการสื่อสารนะคะความยุ่งยากวุ่นวายในเชิงจะได้ลาภได้ผลก็ต้องเหน็ดเหนื่อยกันมากขึ้นนะสำหรับช่วงนี้ดาวโคจรแยกออกจากกันรวมทั้งไปได้คู่ธาตุในภพเรือนวินาศนะช่วงนี้ก็จะส่งผลกับเรื่องของผู้สนับสนุนดีขึ้นนะคะการติดต่อสื่อสารช่วงนี้ เป็นไปได้ดีขึ้นนะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงตกหล่นเอกสารข้อมูลยังสามารถเกิดขึ้นได้นะก็ดำเนินการเรื่องราวต่างๆด้วยความระมัดระวังอยู่นะคะสำหรับชาวพิจิกสำหรับในเรื่องลาภผลนะคะเดือนนี้ถือว่ามันโดดเด่นในเชิงที่ดาวพระเกตโคจรมาทับลัคนานะคะก็คือลาภผลไม่มีสาเหตุนะบางท่านจะได้ลาภในเชิงเรื่องของความฝันนะคะเรื่องของการมีลางสังหรณ์นะหรือว่ามีความสามารถพิเศษทางจิตต่างๆบางทีก็จะมีเรื่องของตัวเลขมาเองนะสำหรับใครที่ไม่มีความสามารถเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะลาภผลก็มาจากเรื่องที่ไกลเป็นหลักนะไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศนะหรืออะไรที่เป็นเชิงระยะทางนอกจากนี้นะคะการเป็นคู่เสน่ห์ในภพเรือนวินาศมันยังหมายถึงลาภจากคนที่ชื่นชมชื่นชอบอัธยาศัยไมตรีเรานะบางทีก็เป็นเชิงออนไลน์นะคะผู้สนับสนุนในเชิงลับต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือคนที่คอยเกื้อหนุนเราในเชิงการเงินคำปรึกษานะคะ ลาภผลเหล่านี้เกิดขึ้นกับชาวพิจิกได้นอกจากนี้มันยังเป็นลาภผลในเชิงไม่คาดคิดนะอะไรที่ไม่หวังมากหรือว่าไม่คิดว่าจะได้หรือยังไม่แน่บางทีได้มาปุบปับฉับพลันนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะโคจรแยกออกจากดาวราหูคู่ศัตรูนะคะดังนั้นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะเรื่องคำพูดเรื่องของการสื่อสาร พูดคุยกันในบ้านในครัวเรือน หรือแม้แต่การผิดอกผิดใจกับคนใกล้ตัวช่วงนี้ก็จะมีบรรยากาศดีขึ้นนะคะ รายจ่ายช่วงนี้ก็มาจากเรื่องความเสน่หาของเราเองก็ได้นะเช่นอยากจะให้เขาด้วยความรักความหวังดีบางทีก็เป็นเรื่องลูกๆหลานๆในบ้านในครอบครัวนะคะใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อของในโอกาสพิเศษนะคะเช่นเรื่องของการให้ของขวัญของฝากของที่อยากให้คนอื่นนะบางทีก็เป็นเรื่องของรายจ่ายทางสังคมนะคะใช้จ่ายเงินเพื่อซ่อมแซมข้าวของนะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะเนื่องจากเป็นคู่ธาตุน้ำในภพเรือนวินาศนะคะประเภทน้ำซึมน้ำรั่วนะเดือดร้อนเสียเงินจากเรื่องของเหลวต่างๆสำหรับในเชิงการเข้าสังคมนะคะเดือนนี้ดาวพระเกตุที่ทับลัคนานะคะก็อาจจะกระตุ้นให้ชาวพิจิกนะคะมีกิจกรรมร่วมงานสังคมนะประเภทงานบุญงานบวชงานแต่งได้นะคะหรือตัวเองมีจิตอยากจะไปทำบุญสุนทานต่างๆมีจังหวะการเดินทางไปไหว้พระทำบุญนะคะเรื่องของการที่ดาวพระเกตุทับลัคนาก็จะส่งผลให้หลายสิ่งนะในช่วงหลังจากวันที่9ตุลาคมไปนะคะก็มักเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะคะมีเวลาให้เตรียมตัวน้อยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีก็ได้หรือว่าเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหานะคะเป็นช่วงที่การคบหาสมาคมนะคะก็อาจจะกว้างขวางมากขึ้นด้วยนะเจอทั้งคนเก่าแก่ดั้งเดิมนะในแวดวงสังคมเพื่อนนะคะรวมทั้งคนแปลกๆใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้นะช่วงนี้ระวังในเชิงเรื่องของการเสียเงินเสียรู้นะในเชิงเรื่องของการตกลงธุรกิจพูดคุยทำสัญญานะดูให้รอบคอบนะคะสำหรับในเชิงการคบหานะคะเดือนนี้ดาวอยู่ในภพวินาศนะคะ2ดวงเป็นดาวคู่เสน่ห์นะคะส่งผลดีกับเรื่องเสน่ห์นิยมมักจะดึงดูดคนต่างชาติต่างภาษานะคะ คนต่างวัยคนมีตำหนินะรวมทั้งการคบหาในแบบเชิงลับนะคะหรือหมายถึงการคบหาคืบหน้าแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะในเชิงสถานะว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นเรื่องของความลับที่เกิดขึ้นก็ได้สำหรับการคบหาช่วงนี้บางทีจะมีจุดที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายกันได้ตรงๆนะก็ส่งผลกับเรื่องการคบหาช่วงนี้นะคะสำหรับในแง่มุมเชิงสุขภาพนะคะดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศ2ดวงนะคะเรื่องของอาหารการกินช่วงนี้ระวังว่าเจอของไม่สะอาดนะคะ ปวดท้องมวนท้องได้รวมไปถึงดาวตัวตนยังคงอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะอาการเบื่อท้อเซ็งหรือว่าไม่มีเรี่ยวแรงนะถูกกักตัวอยู่ในที่เฉพาะเนื่องจากอาจเจ็บป่วยต้องพักผ่อนลักษณะนี้ก็เป็นได้นะโดยช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมนะคะสุขภาพจะดีขึ้นนอกจากนี้ยังส่งผลในเชิงเรื่องของกำลังกายและกำลังใจดีขึ้นนะคะมีเหตุให้ลุกขึ้นมาหยิบจับทำสิ่งใหม่นะรวมทั้งมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวการเงินของชาวพิจิกนะเริ่มโคจรผิดปกติในช่วงตุลาคมเป็นต้นไปนะคะก็ส่งผลกับ ความผันผวนแปรปรวนในเชิงการเงินการลงทุนนะดังนั้นช่วงปลายปีนะคะถือว่าลงทุนใดๆต้องระมัดระวังรอบคอบนะคะเรื่องของดาวที่จะเริ่มผันผวนแปรปรวนมากยิ่งขึ้นนะในช่วงปลายปีเป็นต้นไปต่อเนื่องถึงต้นปีหน้านะคะส่งผลกับชีวิตของทุกราศีนะคะมีความพลิกผันได้ง่ายนะในแง่มุมบวกก็คือพลิกในทางดีก็ได้นะในแง่มุมร้ายก็คือ พลิกในเชิงเสียหายปุบปับฉับพลันได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวพิจิกท่านใดนะคะ สนใจเรื่องการเสริมดวงเสริมชะตานะคะ รู้สึกชีวิตมีเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนค่อนข้างมากนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญในเชิงเรื่องการให้กับบริจาคนะคะ ได้ทั้งเรื่องการเสริมดวงเสริมชะตาและได้ใช้ประโยชน์ รับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม 159 บาท เหลือเพียง 120 บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ